สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้เป็นมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของ ปู่สอนพี่น้องนะครับแนวทางของปู่สอนเนาะ นะครับแนวทางเพิ่นจะให้ตัวใดนะครับ ค่อยมาพิจารณากันพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีใส่วันที่ก่อนเด้อ วันที่สิบพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเนาะ วัน ที่ สิบพี่น้องนะครับกยพี่น้อง สองห้า หกแปด วันที่สิบกยสองห้าหกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนานะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา เนาะ ลาวพัฒนาชุดเต็ม ชุดเต็ม ชุดเต็มปู่สอนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นะครับให้กำลังใจเพื่อนเนาะ นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่าง นะครับ วิ่ง บนล่าง ชุดเต็มปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้อง หนึ่ง ศูนย์ นี่คือชุดเต็มของเพื่อนพี่น้องนะครับชุดเต็มเด้อ ชุดเต็มปู่สอนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเพื่อนที่จับคู่ฟันธงตัวใดพี่น้องจับคู่เนาะสำหรับปู่สอนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวใส่สีใส่ อีหยังให้เพิ่นดูดีจักหน่อยพี่น้องนะครับ แนวทางของเพิ่นพี่น้องอย่าประมาทเด้อ งวดที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นแล้วพี่น้อง ปู่สอน นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับเอาไปใส่ได้เด้อ แนวทางของเพิ่น ตัววิ่งนี่สุดยอดเลยพี่น้องแต่ละสำนักนี่พี่น้องบอกได้เลยเนาะ นะครับบอกความจริงเลยพี่น้อง แข็งโปกอยู่เด้อ นะครับสำหรับแนวทางวิ่งลูดนี่พี่น้อง มาตรฐานอยู่วิ่งลูดพี่น้องนะครับเนาะแนวทางเพิ่น การันตีได้อยู่เด้ มั่นใจอยู่ดอกพี่น้อง วิ่งลูดของเพิ่นพี่น้อง ใช้ได้ นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับอยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจเด้อ มักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดพี่น้องนะครับตัดสินใจเอาเอง มีเจ็ดสำนักด้วยกันนะครับ เคยติดตามอาจารย์ใดพี่น้องนะครับก็ติดตามอาจารย์นั่นแหละนะครับเนาะ บ่แน่บ่นอนแนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกอาจารย์พี่น้อง นะครับเพิ่นเคยเขาดูๆอาจเพิ่นสิพลาดก็ได้มันบ่แน่นอนพี่น้อง นะครับ สำหรับแนวทาง แข็งทุกสำนักพี่น้องสิบอกให้ได้เลยแข็ง แข็งแล้วก็ มาตรฐานแล้วก็ดีกว่ากันพอพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับ ชุดเต็มของ ปู่สอนพี่น้องมีอย่างแน่เนาะชุดเต็ม ชุดเต็มปู่สอนพี่น้องนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ นะครับมีอะไรบ้างเนาะ นะครับ ศูนย์ ในชุด เต็มพี่น้องนะครับเนาะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์ เก้า พี่น้อง นี่คือชุดเต็มของปู่สอนพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งชุดที่สอง นะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ว่าแนวทางนะครับ ถึกตาถึกใจพี่น้องบอนะครับถ้าถึกตาถึกใจกะ อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจเนาะนะครับ พี่น้องตัดสินใจกะ อยู่กับพี่กับน้องนะครับผม นะครับแนวทางของเพิ่นน่ะแข็งอยู่แล้วพี่น้อง นะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นนะ นะครับ อยู่กับพี่กับน้องนะครับอยู่กับโชคกับดวงกับวาสนาติดตามอาจารย์ใด อาจารย์ใดสิเข้าหรือสิหลุดเท่านั้นแหละพี่น้อง นะครับขอให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้อง พี่น้องครับวันที่สิบกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาชุดเต็มปู่สอนพี่น้องวิ่งบนล่าง หนึ่งกับศูนย์พี่น้อง นะครับ สองตัวศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าพี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าพี่น้องเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนน้ำแน่กันแล้วกันให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องนะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีโชคหมานลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ